สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับเมนูง่ายๆ ในหม้อทอดไร้น้ำมัน วันนี้เราจะมาทำ ไข่ เจียวกันค่ะ วันนี้ เป็นไข่เจียว อันนี้ใส่ไข่ไปแล้ว2ฟองเนาะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทดลองกันว่า สูตรเนี้ยมันจะเหมือนคนอื่นไหมที่เขาบอกว่ามันจะทำให้ไข่ฟู เนาะ สูตรนี้นะคะ จะทำให้ไข่ฟูสวยคือตัวนี้ไม่ใส่อะไรเลยนะ เห็นในรีวิวคือเขาจะใส่พวกหมูยออะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่ใส่อะไรเลยค่ะ จะเอามาทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะ นี่เราก็ไม่ได้ปรุงอะไรเยอะ ใช้แค่ ซอส เอาแบบเมนูง่ายๆเลย เหมาะสำหรับคนที่แบบว่า ต้องการ ประหยัดเวลา แล้วก็ทำง่ายๆเลย ทำกินที่บ้าน หรือว่าทำก่อนไปทำงานก็ได้ อบไว้นะคะ ดูซิว่าจะประสบความสำเร็จไหม หลังจากเราปรุงเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าไปในหม้อทอดไร้น้ำมันของเราตัวนี้ นะคะ มาดูกันว่าจะได้ไหม ใช้ระยะเวลา ในการทอด ในหม้อทอดไร้น้ำมันเนี้ย เราจะใช้เวลาที่180อุณหภูมิที่180องศาเนาะประมาณนี้ แล้วก็ระยะเวลาที่10นาที ดูซิว่าจะได้ไหม จะสุกพอดีโอเคไหมนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ ว่ามันจะ ฟูสวยเหมือนในรีวิวของคนอื่นหรือเปล่า <laughs> เรามาดูกันดีกว่า ไข่เจียวจากหม้อทอดไร้น้ำมันของเรา ว้าว ก็โอเคอยู่นะคะ ก็ฟูนะ ก็น่ากินอยู่นะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันว่ามันจะสุกพอดีสวยไหม ตัวนี้เนาะ อู้ก็ฟูๆนะ โอเค เนื้อก็ฟูๆนะคะ ก็น่ากินอยู่นะ ไข่เจียวของเรานะคะ ตัวนี้เนาะ ก็สุกโอเคพอดีเลย เนาะ อันนี้เดี๋ยวลองตักให้ คุณผู้ชมดูก่อน อันนี้หน้าตาก็จะเป็นเหมือนไข่เจียวที่เราเจียว กันนะคะ เดี๋ยวชิมดูก่อน รสชาติก็จะอร่อยค่ะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการทำ ไข่เจียวจากหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเรามาดูเมนูอื่นจาก หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ